ผมก็งงเหมือนกัน ไม่ทำไม ผม ทำไมผมถึงติด มอดแฮกเกอร์ขนาดนี้ ครับอันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นคอมโบนะถ้าแพ้คือแพ้แพ้คือแพ้ผมก็จะกดทั้งหกอันนั่นแหละ ผมขอมาเล่นเพลงหนึ่งกับเพลงที่ หนึ่งกับเพลงที่สี่นะครับเนี่ยเพลงเนี่ยเป็นเป็นเพลงที่สี่ครับเป็นเพลงเป็นเพลงการ์ตูนนะครับ โอเค เป็นเพลงที่สองครับเป็นเพลงโหมดแคนนอนนะครับ ผมเล่นโหมดแคนนอนดีกว่านะครับ เพลง เพลงที่สามผมขอเล่นเป็นโหมด easy นะ สองปุ่ม แต่ผมต้องเล่นแบบนี้ด้วยผมไม่เข้าใจตัวเอง ทำไมตัวปุ่มมันเปลี่ยนวะ ผมหนึ่งรู้สึกว่าปุ่มมันเปลี่ยนวะ ไม่ใช่ดิลูกศรมันเปลี่ยนครับ ผมรู้สึกว่าลูกศรมันเปลี่ยนนะครับ หนูไปได้เลยห้ามพูดมากนะเพราะว่าเพลงนี้มัน โหดอยู่นะครับ มันขึ้นอะไรวะ เห็นไหมนี่คือลูกศรมันเปลี่ยนจริงนะ แล้วผมรู้สึกคนเดียวนะ ก็รู้สึกมันเปลี่ยนครับ ลูกศรมันเปลี่ยนจริง ห้ามพูดมากจริงด้วยเมื่อกี้เลือด เลยครึ่งหลอดเลย ใช่จบแล้วไปเพลงสามเลยหมดผมขอเพลงสามมันหมด easy นะครับ พวกมันมีหกปุ่มนะผมคิดว่ามันยากเกินนะครับ easy ถ้าหมดแคนนอนผมขอเป็นเพลงเบสแล้วกันนะ ถ้าผมเล่นในคอมยังไงผมก็ชนะใช่เลย บางครั้ง บางครั้งเห็นผม เล่น ทั้งหกปุ่มก็มีนะเพราะว่ามันยากเกินนะเท่านั้น เท่านี้แหละผมต้องเล่นหกปุ่มนะ รู้สึกมันแปลกๆไหม ผมรู้สึกมันกดไม่ติดนะ ก็กดติดนะ ผมรู้แล้ว ผมไม่ต้องใช้ปุ่มโกงก็ได้แม่แล้วผมรู้แล้ว นี่แหละท่อนยาก ตอนนี้เดี๋ยวเพิ่มเลยก่อน คือผมโคตรเกลียดละยาวเลยครับ ตอนนี้ผมต้องเล่นโซนนี้ ทำไมมันกดไม่ติด เออมันกดไม่ติดจริง อืม มันกดไม่ติดผมตายแน่ หมดกัน โอ้โห การ์ตูนเด็กของผมหมดกัน โคตรโหด เนี่ย การ์ตูนเด็ก โคตรปวดมือเลยไม่นะเจ้าชิซี่โคตรปวดมือ โอ้ยเก่ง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 แต่แต่แต่ เก่งเก่งเก่ง โอเคมาแล้วจบแล้ว ถ้าผมเล่นกับคอมยังไงผมก็ชนะ เล่นกับคอมมันง่ายเลย มาต่อไปก็เป็นเบสนะคะ ผมขอเลือกโหมดแคนนอนแล้วกันนะครับ ผมต้องเงียบหน่อยเพราะมันคือ เป็นเบสในเพลงโหดๆนะครับ มาทะเลก็เพิ่มเลือดนะครับ โอเค หมดไปเลยหนึ่งท่อน กดไม่ติดอีก ไม่ติดอีกเลย มามามา อย่าอย่าอย่านะ เจ้ามาเจ้าจีไม่นะ จบแล้ว เพลงเบ็ดก็ง่ายง่ายครับ ง่ายกว่าเพลงไอ้นู้นอีกไอเพลงที่สามอะไอเพลงเนี้ยไอเพลง โกเก้นอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเพลงนี้เป็นเพลง ผมแค่โหดมากเลยนะ ต้องเรียกว่า easy เลย จากนั้นผมก็แพ้อะ ยังไงผมก็ต้องเล่นแบบ มันยากมากนะครับเพลงนี้ มาถึงก็ทนโหดเลย โคตรเร็วอ่ะ โอ้โห ไม่น่าตายแน่ ขอเพิ่มเลือดในการเล่นปุ่มโกงหน่อยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอเค เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอเคเพิ่มเลือดได้แล้ว ดีมากเพิ่มเลือด โอ้โห โหดเกินไปแล้วเปล่า ไม่นะไม่นะ เย้นั่นเสร็จแล้วก็นะสักทีเพลงเพลงซุปเปอร์โนวาเพลงเพลงซุปเปอร์เย่เราชนะ ชนะเพลงซุปเปอร์โดยที่เราใช้ปุ่มโกงแค่สองครั้ง โอเคคลิปนี้ก็จะไปตามไปก่อน